เอาครับวันนี้นะครับก็จะมา ลงให้วิดีโอให้เบิ้งนะครับเป็นเกร็ดความรู้เนาะ ง่ายๆนะครับสำหรับพลังงานโซลาร์เซลล์เนาะ การเลือกใช้อุปกรณ์นะครับนี่ก็ มาติดปั๊มให้เพิ่นอันนี้เพิ่นก็ ใส่เองไป หลายตัวแล้วนะครับพังไปหลายตัวแล้วนะครับผมโดยความที่ว่าเพิ่นบ่รู้เนาะ มันก็ไปซื้อมามีแต่ท่อเล็กๆแล้วก็การดันน้ำนะครับดันน้ำของเพิ่นนี่เห็นไหมมันไม่มีตัวก็เรียกว่าสายเมนใหญ่เลยเพิ่นต่อน้อยไปเลยนี่ครับสี่หุนแน่นิ้วหนึ่งแน่นะครับ มีนิ้วครึ่งแน่แล้วก็สายหดน้อยๆเนาะ เพิ่นก็เลยโทรหากันตภณโซล่าเซลล์นี่แหละมาติดตั้งให้ อันนี้ก็เป็นปั๊ม วัดเลท3เฟสแรงต่ำนะครับเป็นหอยเป็นไดโว่นะครับ นี่ไดโว่ท่อ2นิ้วแต่ว่าท่อเก่าเพิ่นนี่มันลดมา ประมาณนิ้วครึ่งนะเดี๋ยวให้ดูปั๊มนะครับ ตัวนี้2แรงกว่าครับพี่น้องดูนะนี่นะตัวใหญ่นะนี่นี่ลองให้เบิ่งซื้อปกติมันจะตั้งผมต่อมานี่ นี่ นี่ท่อนิ้วครึ่ง นะครับเบิ่งน้ำนะ ครับ นี่คือต่อจริงๆอนุกรม ตัวนี้มันแรงกว่าเนาะ3แผงนะครับมาเบิ่งน้ำโอ้ยสิแห้งเพิ่น อาจจะเบิ่งแห้งพี่น้อง เดี๋ยวความแรงของน้ำนะ คือทำคนเดียวนะคือ <laughs> นะครับ มีคนปิดอ่ะใส่สปริงเกอร์ได้15 20หัวเลยพี่น้องเบิ่งความแรงเนาะ นี่ ผู้เดียวเนาะโอ้เอา นะครับเดี๋ยวจะไปมัดให้เพิ่น นี่ต้องถามคุณหน้าเพิ่น สามแผงนะครับดูกำลังปั๊ม นี่ นะครับ นี่นะครับ48ถึง60โวลต์นะครับปั๊ม 1.8 นะครับ หรือ 1,800 วัตต์นะครับ 1.8 กิโลวัตต์เห็นปะ พี่น้องนี่เนาะ เอสีสะท้อนในโทรศัพท์ผมก็จะ อ่อนน้ำ
จะแวะใส่สามแผง
นี่ครับ 1.8 เห็นกิโลวัตต์เห็นไหม นี่ 1.8 นะครับคือ 1,800 วัตต์ ใส่สามแผงครับพี่น้องนี่ เสิร์ชกันฟูกันฟ้ากันดินกันกาวปลอดภัยหายห่วงคือเก่านี่ ใส่ เรียกว่าไอตัว หางปลาให้อย่างดีแน่นตึ๊บเลยนะครับผมกันฟ้าผ่าพร้อมนะครับลงดินลงกาวนี่สายปั๊ม นี่สอบถามคุณนาเพิ่นนี่ เอาห้างไปจักตัวแล้วครับ
โอ้ยสามสี่ตัวแล้วจ้ะ
สามสี่ตัว มันโมโหเนาะเดี๋ยวความที่โมโหเห็นปะ
จ้ะ ไม่รู้จ้ะ
มันเอาเพิ่นเอาตัวปั๊มมีแต่นิ้วเล็กๆเนาะ
จ้ะ
มีหอยโข่งบ้างแล้วก็ปั๊มจุ่มเพื่อกัน
ปั๊มจุ่มแล้วก็มีแต่พังหมดแล้วได้ไม่ถึงปีก็เอาละไปหมดแล้ว
พังคือเก่า พังหมด นี่ประกันให้เพิ่นก็คือ1 ปีมีใบประกันให้พร้อมนะครับการันตีเพิ่นโทรหาผมนะ
อันนี้ ได้ยินวิทยุดูวิทยุก็เลยลองติดต่อแกมาก็เลยเขามาติดต่อติดตั้งให้อย่างนั้นเลยรู้น้ำไหลแรงโอ้ย เต็มใจเลยแล้วคันนี้
ถึกใจบ่
ถูกใจ
นะครับ เพิ่นได้กินไอ้ผลไม้ไปหลายแล้ว อินทผลัมแล้วก็ข้างในนะครับ มันจะมีสวน อู้ หลายอย่าง อย่างก่อนละมุด ฝรั่ง หลายอย่างเลย ส้ม มะนาวอะไรอยู่นั่นเต็ม มีลูกกันนะครับ มีลูกแล้ว แต่เวลาสิจำกัดนี่เบิ่งอินทผลัมเพิ่นคร่าวๆ พอ อันนี้ออกผลไปจักรอบแล้วครับ
ออกไปปีนี้ปีที่สองแล้วจ้ะ
อ๋อ ปีที่สอง
ออกน้อยอยู่ แต่ปีนี้ออก 10 กว่าต้นแล้ว
เพราะว่าต้นมันก็เบิ่งน้ำมันก็อาจ อันนี้ขาดไปโดนไปก่อนนี่โทรหาผมนี่
ขาดเป็นเดือนเกือบเดือนแล้ว
โอ้ เนาะ เหลืองเบิดเนาะ หญ้ากรอบนะครับพี่น้อง อ่ะ นี่ก็มาติดตั้งให้เพิ่นนะ โทรหาได้ครับ กันตภณโซล่าเซลล์ นี่ไหลอย่างแรง อันนี้ก็เมฆก็บังแดดแน่จังน้อย นี่เห็นไหม แต่ว่ามันคือมันสามแผงครับพี่น้อง สามแผง ฝนตกก็ไหลตัวนี้ ฝนตกก็ไหลเนาะ ปั๊มกำลังอยู่นั่นแหละประมาณ 2 แรงกว่า 1,800 วัตต์นะครับ ก็ได้สามแผงเลยพี่น้อง โอ้ อันนี้จังซี่น้ำไหลธรรมดาบ่คือแฮงนะ แต่ถ้ามีแรงอัดเข้าไปนี่พุ่งกระฉูดแน่นอน เพิ่นก็สิต่อเข้าระบบท่อเก่าเพิ่นนะครับ อ่ะ สนใจก็สิโทร ฝังดินฝังเก่า พี่หมูอย่าเอามาไกลปานนั้น เอาไว้หลังเสานั่นแหละ อยู่ง่ายๆ ไม่ต้องเอาออกมานี่ อยู่หลังเสาเลย อ่ะ โทรหานะครับ กันตภณโซล่าเซลล์ ที่เบอร์ นี่ครับนี่ ตามเบอร์นี้เลยเนาะ อ่ะ นั่นแหละ อยู่ข้างหลัง เออ อยู่ข้างหน้ามันจะได้ง่ายๆ นั่นแหละ เดี๋ยวผมพาไปดูผลหมากรากไม้ ผมไปรับชมนะพี่น้องเนาะ ถ้ามีน้ำยังก็ได้พี่น้องพี่ ถั่วดินถั่วลิสงนี่ โอ้ นาวบอกส้มปัก